เคล็ดลับของแพนดี้นะคะ ที่ทำให้แพนดี้ดูเด็กนะคะ แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ชะลอวัยนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะที่แพนดี้อยากจะมาบอกเลยว่า love มากๆเพราะก่อนหน้าเนี้ยก็เพื่อนๆก็ทักว่าไปทำอะไรมานะคะทำไมถึงแบบรู้สึกได้ถึงความผิวของเรามีความเปล่งปลั่งและดูเด็กใสได้แบบนี้ กับตัวนี้เลยค่ะ NADE Marine Collagen Dipeptide นะคะของเขาเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่ซึมเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นคอลลาเจนที่แบบอัดแน่นจุกๆเลยค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมนะคะมากกว่า 22 ชนิดและอัดด้วยวิตามินซีอีกคือแพนดี้จะบอกเลยทำไมแพนดี้ถึงประทับใจตัวนี้เพราะรู้สึกเลยว่ามันเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วเห็นผลนะคะ เวลาเราดื่มแล้วรู้สึกเลยค่ะว่าผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้น ด้วยความที่แพนดี้โดนแดดบ่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการพักผ่อนน้อยแต่นี่ตื่นมานะคะ แล้วก็แต่งหน้าติดด้วยค่ะ แล้วผิวของเราอ่ะดูใสขึ้นหลังจากที่แพนดี้นะคะ ได้ดื่มเป็นประจำเลยค่ะ แค่วันละ1แก้วนะคะตอนแพนดี้จะดื่มนะคะ ตอนช่วงเช้านะคะ ก่อนท้องว่างค่ะ แค่นี้เองค่ะที่ทำให้แพนดี้นะคะ รู้สึกประทับใจเลยค่ะ แล้วก็ผิวของแพนดี้รู้สึกสดใสขึ้น เพราะของเขาอ่ะมีคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่ช่วยชะลอวัยเข้าสู่เซลล์นะคะทำให้แพนดี้มีความเด้งๆสดใสได้แบบนี้แล้วดูอ่อนเยาว์นี่เลยค่ะเคล็ดลับของแพนดี้เองที่แพนดี้ประทับใจมากๆ กับ NADE Marine Collagen Dipeptide ค่ะ